ฮะ
เอาขากลับบ่
ฮะ
เดี๋ยวขากลับหรือขาไปดี
เอาขาไปได้ป่ะล่ะ
ขาไปเนาะ
อ่าเรามาวัดไมล์กับ โซนิกเครื่อง ซี บี นะฮะ นะครับร้อยสามสิบแล้วนะ ร้อยสามห้าแล้ว โอ้ร้อยสี่สิบ สี่สิบสองนะสี่สิบสี่นะ เอ๊ะ โอ้เมื่อกี้ก็ วิ่งไป
ตัวไหน
ประมาณร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้า
ใช่
ประมาณนั้นแหละ
เมื่อกี้วิ่งไปเท่าไหร่ไม่
ศูนย์
ฮะ
ศูนย์
ศูนย์อ๋อ ไม่ได้วัดเนาะ เอาออกใช่ไหม
ลองขากลับ อีกรอบนึง
โอเคครับอ่ามาดูอีกรอบหนึ่งนะ โอเค ไปไปยาวไปฮะยาวไป ร้อยสามแล้ว ก็จะประมาณนี้นะ รอบแรกก็ได้ร้อยสี่สิบห้ารอบนี้ร้อยสามสิบห้า ร้อยสามห้า
สามห้าน้อยกว่าเขาอีก
ใช่ <laughs> มันลดลงนะ โอ้ฝนเริ่มมาแล้วนะ นี่ก็ลองวัดเล่นๆดูนะฮะ เราไม่ได้จริงจังหรือว่าแข่งกันหรือว่าลงเงินอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ประมาณนั้นแหละนะไม่ก็ขามันขึ้นกันร้อยห้าสิบ
ฮะ ก็เป็นเครื่อง ซี บี หนึ่งร้อยสิบเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เดิมๆนะพี่
ลูกไซส์ร้อย
ลูกไซส์ร้อย
สเตอร์สิบสี่สามแปด
สเตอร์สิบสี่สามแปดนะ โซนิกนะฮะ
ไม่ไม่ขึ้นนะครับหน้าไม่เต็มที่ไม่เกินร้อยห้าสิบ
ครับ โซนิกแรงเครื่อง ซี บี นะฮะ
ปกติเคยตาม ประมาณเท่าไหร่ถ้าเคยตาม ซี บี อาร์ หรือ อาร์ สิบห้า เงี้ยถ้าหน้าไมค์หกห้าศูนย์ประมาณเท่าไหร่
อ่าผมเคยตามอาซิมาคันหนึ่งมาก็ประมาณร้อยสามสิบ สามสิบห้าประมาณนี้ครับ อาสิบห้านะ
หกห้าศูนย์ไม่แข็งนะครับสุดๆ
ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในคลิปนะครับว่า GPS กับไมค์หกห้าศูนย์จะขึ้นเท่าไหร่นะห่างกันขนาดไหนนะ เราจะขึ้น GPS ให้ดูนะฮะ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ